ไอ้หนูอ้วน แกกล้าทำมือถือฉันพังเหรอ ชดใช้มาเดี๋ยวนี้ เฮ้ ไอ้หนูสกปรก ใครอนุญาตให้แกมาว่ายน้ำกับพวกฉัน แบตมือถือจะหมดแล้ว ต้องชาร์จเดี๋ยวนี้ ไอ้หนูอ้วน แกกล้าทำมือถือฉันพังเหรอ ชดใช้มาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ที่แท้ พายน่ารัก ช่วยฉันไม่ให้โดนไฟดูด พิมพ์ขอโทษนะ
พิมพ์ไปห้องปกครองเขียนบันทึกความผิดเดี๋ยวนี้ และทุกคนฟังให้ดี ห้ามแตะไฟฟ้าตอนที่ตัวยังเปียกเด็ดขาด อันตรายมากเข้าใจไหม
ไอ้หนูอ้วนตะกละ ใครอนุญาตให้แกขโมยเค้กของฉัน กินได้ยังไง
นี่คือเค้กบลูเบอรี่ของพิมพ์นะ ใครห้ามแตะเด็ดขาด
ไอ้หนูอ้วนตะกละ ใครอนุญาตให้แกขโมยเค้กของฉัน กินได้ยังไง คราวหน้าถ้ายังกล้าขโมยของฉันอีก แกโดนแน่ ไสหัวไปเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ ทำไมเค้กของพิมพ์ยังอยู่ครบเลยล่ะ ก็พิมพ์บอกเองว่าใครห้ามแตะ ไม่มีใครกล้าแตะหรอก โถ แคปปี้น่ารักจัง พิมพ์ขอโทษนะที่เข้าใจผิดไป
เฮ้ย แคปปี้ ตัวอ้วนขี้เหร่แกไม่สวยเหมือนฉัน ไม่มีชานมกินเลยมาทำลายใช่ไหม
สวัสดีหนูน้อยคนสวย นี่คือรางวัลสำหรับเด็กผู้หญิงน่ารักแบบหนูจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณย่า
เฮ้ย แคปปี้ ตัวอ้วนขี้เหร่แกไม่สวยเหมือนฉัน ไม่มีชานมกินเลยมาทำลายใช่ไหม
คนนี้คือผู้ต้องหาที่ชอบล่อลวงเด็กด้วยชานมผสมยาสลบ ดื่มแล้วจะถูกลักพาตัว
แคปปี้น่ารัก ขอโทษนะ พิมพ์เข้าใจผิดไปเอง
เด็กๆ ห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเด็ดขาด เข้าใจไหม
ต้องเป็นแกแน่ๆ แคปปี้อ้วนจน อิจฉาเลยมาทำลายโคมปลาคาร์ฟของพิมพ์ ชดใช้มาเดี๋ยวนี้
นี่คือโคมปลาคาร์ฟที่หรูที่สุดแพงที่สุดในประเทศไทยเลยนะ พิมพ์จะเอาไปแข่งงานโคมไฟให้ห้องเรา นี่แคปปี้จนขนาดนี้ ห้ามแตะโคมปลาคาร์ฟของพิมพ์เด็ดขาดเข้าใจไหม
ไฟไหม้ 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 ต้องเป็นแกแน่ๆ แคปปี้อ้วนจน อิจฉาเลยมาทำลายโคมปลาคาร์ฟของพิมพ์ ชดใช้มาเดี๋ยวนี้ พิมพ์ดูดีๆ นี่มันโคมไฟรูปดาวแต่ของพิมพ์เป็นโคมปลาคาร์ฟนะ ต้องมีใครสลับแล้วเผาเพื่อโยนความผิดให้แคปปี้แน่ๆ
อ๋อ จริงด้วย ตอนพักผมเห็นพรห้องข้างๆอะเข้ามาในห้องเรานะ อะฮะ ที่แท้พรนี่เองคือคนร้าย
พรขอโทษนะ อย่าบอกครูเลย เห็นโคมปลาคาร์ฟสวยมากเลยเอาไปแล้วก็โยนความผิดให้แคปปี้
โอ้ยแคปปี้น่ารักจัง พิมพ์ขอโทษนะ มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดเอง ต้องดูให้ดีก่อนตัดสินใจก่อนนะ พิมพ์ ไอ้หนูอ้วนตะกะ แกแย่งขนมของฉันไปทำไม เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ชูครีมเลย ของโปรดของฉันเลยนะเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้หนูอ้วนตะกละ แกแย่งขนมของฉันไปทำไม เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ไอ้หนูอ้วนตะกะ แกแย่งขนมของฉันไปทำไม เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ใครเอาชูครีมที่เสียไปนั่นมา ถ้ากินเข้าไปจะอาหารเป็นพิษนะ
โอ้ยคัปปี้น่ารักจังเลย นี่มันแค่ความเข้าใจผิดเอง ขอบคุณนะคัปปี้ที่ช่วยฉันไม่ให้กินขนมเสีย
พวกหนูต้องจำไว้นะ ห้ามกินอาหารที่ไม่รู้ที่มา อันตรายมาก
นี่แคปปี้อ้วนขี้เหร่แกอิจฉาความรวยของพิมพ์ใช่ไหม ไปให้พ้น ไปเดี๋ยวนี้ วันนี้คนขับรถจะเอาซูเปอร์คาร์ที่แพงที่สุดในโลกมารับพิมพ์นะ
เชิญคุณหนูพิมพ์ขึ้นรถครับ
นี่แคปปี้อ้วนขี้เหร่แกอิจฉาความรวยของพิมพ์ใช่ไหม ไปให้พ้น ไปเดี๋ยวนี้
ไปให้พ้นไอ้หนูเหม็น แกกล้าขวางคุณหนูพิมพ์ขึ้นรถได้ยังไง ไอ้หน้ารำคาญ
นี่คนขับรถปลอม คุณกำลังลักพาตัวลูกสาวของฉัน ตำรวจคะ คนนี้แหละ
โอ้โห ขอบคุณแคปปี้น่ารักมากเลยนะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แคปปี้ด้วยนะ
นักเรียนทุกคนฟังให้ดี ห้ามขึ้นรถคนแปลกหน้าเด็ดขาด